สวัสดีทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนของผมนะครับผมนะในแชทซึ่งคนแรกนะครับผมจะชื่อว่าบัตเตอร์นะก็นะครับ ไม่มีอะไรให้ทำเยอะเนาะสำหรับผมกับเขานะ ซึ่งบัตเตอร์ก็เป็นเพื่อนเพียงแค่คนเดียวที่ผมเนี่ยนะครับ รู้จักบ่อยมากแล้วก็นะฮะเขาก็ค่อนข้าง ที่จะ <laughs> ส่งรูปอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะทุกคนโอ้โหอ่ะก็ต่อไปนะครับผมก็จะชื่อดีมนะครับ ดีมคนนี้ก็นะฮะโอ้โห <laughs> นี่คือผมส่งเยอะมากเลยนะ ก็ส่งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โหอ๋ออ๋ออ๋อเยอะมาก อ่ะนี่นะครับ นี่เจ็ดสิบเก้าเวฟใครไปได้ไกลกว่านี้บ้างฮะ เนี่ยใช้แค่นี้ไปได้ตั้งไกล โอ้โห นี่คือตึงมากเลยนะครับ อ่ะ คนต่อไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นเฟรดนะครับ เฟรดเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างน่าเบื่อไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมาก เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะมีกัน เนี่ยก็แม็กนะครับ ก็ไม่ค่อยจะคุยอะไรกันมากมายนะ ก็นะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ก็เนี่ยเยอะมาก อือหือ ละเอียดจัดนะฮะ แล้วก็สุดแล้วนะครับ ก็และนี่ก็คือ รูปต่างๆแล้วก็นะครับจบและนี่ก็คือกลุ่มนะครับ นี่คือกลุ่มที่ผมใช้ในการเล่นนะครับการคุยกับเพื่อน ถ้าผมมีเพื่อนใหม่ผมก็จะแบบนี้แหละฮะ ก็จะทำกลุ่มเนาะนะฮะ ก็คือก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะบ๊ายบายทุกคนแนะนำเพื่อนใหม่นะครับ